แนะนำโทรศัพท์มือถือในงบ 20,000 บาท สเปคดี น่าใช้งาน มีรุ่นไหนบ้างไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Specphone ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ Specphone กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปดูนะคะการแนะนำ 5 โทรศัพท์มือถือในงบประมาณ 20,000 บาท บางรุ่นมันอาจจะมีราคาที่เกิน 20,000 มานิดๆนะคะ แต่ว่ามั่นใจได้ว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถนะคะหาซื้อได้ในราคาที่ต่ำกว่า 20,000 บาทได้แน่นอนนะคะ ด้วยความสามารถของทุกคนแล้วก็ช่วงโปรโมชั่นต่างๆ นั่นเองค่ะ ทั้ง 5 รุ่นนี้นะคะจะมีรุ่นไหนกันบ้างนะคะสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือแล้ว มีงบอยู่ 20,000 บาทไปดูกันดีกว่าค่ะ สำหรับรุ่นแรกนะคะ นั่นก็คือตัวของ Nothing Phone 3a Pro นั่นเองค่ะ ราคานะคะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 17,490 บาทนะคะสำหรับในรุ่นนี้เนี่ยความน่าสนใจคือสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่โดดเด่นในด้านของการดีไซน์ Nothing Phone ก็เป็นโทรศัพท์มือถือที่มาพร้อมกันกับดีไซน์นะคะด้านหลังโปร่งใสแบบล้ำๆเลย แถมรอบนี้เนี่ยก็ยังมาด้วยกันกับการตกแต่งไฟด้วยทำให้ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะนอกจากนี้นะคะในด้านของการใช้งานเนี่ยเขาก็ยังโดดเด่นในเรื่องของตัวกล้อง ที่ให้ตัวกล้องหลังระดับโปรมาให้เราได้ใช้งานกันนะคะ แถมตัวกล้องหน้าเนี่ยก็ยังมาด้วยกล้องหน้าที่ความละเอียดสูงอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครเนี่ยที่เน้นการใช้งานทั่วไปนะคะ ต้องการการใช้งาน AI ได้ด้วยเนี่ยตัวนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยค่ะสำหรับสเปคเบื้องต้นของ Nothing Phone 3a Pro นะคะประกอบไปด้วยตัวหน้าจอนะคะที่เป็นหน้าจอ OLED ขนาด 6.77 นิ้วค่ะ มาด้วยกันกับความละเอียดระดับ Full HD Plus ตัวหน้าจอเนี่ยให้สีสันที่สดใสดีเลยนะคะ แถมอัตรา refresh rate ก็ให้มาที่ 120 Hz ความสว่างสูงสุดของหน้าจอของรุ่นนี้นะคะทำมาได้อยู่ที่ 3,000 นิตด้วยกันค่ะ แล้วก็รองรับการใช้งาน HDR10 Plus ได้ด้วย ส่วนข้อมูลในด้านของชิปเซ็ตนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำงานด้วยกันกับชิปเซ็ตที่เป็น Snapdragon 7s Gen 3 ค่ะ มาด้วยกันนะคะกับการรองรับการใช้งาน AI ได้ ขนาดความจุเนี่ยแรมจะอยู่ที่ 12 กิก ส่วนรอมจะอยู่ที่ 256 กิกค่ะ จุดเด่นในเรื่องของการใช้งานตัวนี้ก็คือตัวชิปเซ็ตเนี่ยก็มีประสิทธิภาพที่ดีนะคะ รองรับการใช้งาน AI ได้ก็สามารถเล่นเกมได้หลากหลาย แล้วก็เล่นเกมได้ลื่นไหลดีค่ะ ส่วนการรองรับการเชื่อมต่อนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะรองรับการใช้งาน 5G Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 ค่ะ เป็นรุ่นที่มี NFC ในตัวนะคะ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นพอร์ต Type C รองรับการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP64 ด้วย ส่วนตัวกล้องนะคะก็ให้ตัวกล้องมาถึง 3 ตัวด้วยกันในตัวของกล้องหลังนะคะ อย่างที่เตยบอกไปว่าให้กล้องรูปแบบโปรมาให้เราได้ใช้งานกับตัวของกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และกล้อง Periscope นะคะที่ให้การซูมแบบ Optical ได้ถึง 3 เท่าค่ะ แถมยังสามารถนะคะใช้ตัวของ Ultra Zoom ได้อีก 60 เท่าด้วยกัน แล้วก็ตัวของกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็คือเขามีตัวของ AI True Lens นะคะ แล้วก็มีตัวของการใช้งานที่รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K ได้ด้วยค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะคะ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ 50 วัตต์ค่ะ สามารถชาร์จได้ 50%เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 19 นาทีเท่านั้น ซึ่งสำหรับตัวของ Nothing Phone 3a Pro ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวเตยเนี่ยก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่โดดเด่นในเรื่องของการดีไซน์ เน้นการใช้งานในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพเป็นหลักนะคะ เพราะว่า Mood and Tone ของการใช้งานตัวกล้องใน Nothing Phone เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ ถือว่าได้skin tone ที่ดีภาพที่สวยงามเลยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็เน้นการใช้งานทั่วไปรุ่นนี้ก็จะตอบโจทย์เป็นพิเศษค่ะ ตัวถัดมาตัวที่ 2 นะคะ กับตัวของ POCO F7 Ultra นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะราคาเนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงตอนนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 29,090 บาท เกิน 20,000 มาเล็กๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าซื้อในช่วงโปรโมชั่นเนี่ย หรือว่านะคะมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติม ราคาเนี่ยอาจจะได้ต่ำกว่า 20,000 ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะสำหรับรุ่นนี้ โดยรุ่นนี้นะคะเป็นโทรศัพท์มือถือที่ออกมาเอาใจสาย gaming แบบมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการใช้งานโดยภาพรวมนะคะ หรือแม้กระทั่งในตัวของชิปเซตเอง ก็เป็นรุ่นที่ได้ชิปเซตระดับท็อปนะคะ อย่างตัวของ Snapdragon 8 Elite ไปใช้งานด้วยกัน แถมยังมาด้วยกันกับยกระดับนะคะ ในส่วนของการใช้งานกราฟิกด้วยการที่มาด้วยกันกับตัวของ Vision Boost D7 ที่ทำให้การใช้งานในส่วนของกราฟิกเนี่ยมันทำได้ลื่นไหล แล้วก็สวยงามสบายตามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ รวมทั้งนะคะ สุดท้ายนี้ก็คือภาพรวมในการใช้งานสเปคที่ให้มาก็เรียกได้ว่าครอบคลุม แล้วก็ตอบโจทย์สาย gaming ได้อย่างดีค่ะ โดยสเปคของเขานะคะประกอบไปด้วยการใช้งานหน้าจอที่ได้หน้าจอเป็นรูปแบบของ 4 AMOLED ขนาด 6.67 นิ้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความละเอียดและความคมชัดของหน้าจออยู่ที่ระดับ WQHD+ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าคมชัดสะใจกันเลยทีเดียว ส่วนในด้านของการใช้งานนะคะ ในส่วนของอัตรา refresh rate ก็ให้มาอยู่ที่ 120 Hz ตอบโจทย์สาย gaming ได้เลยนะคะ ส่วนความสว่างสูงสุดของหน้าจอรุ่นนี้ก็ไม่เป็นรองใครค่ะ เพราะให้ว่าความสว่างสูงสุดของหน้าจอมาอยู่ที่ 3,200 nit ด้วยกัน ในขณะที่ตัวของชิปเซ็ตนะคะ ได้เป็นตัวของ Snapdragon 8 Elite มาในขนาดความจุนะคะ RAM 12 GB ROM 256 GB หรือว่าจะเลือกเป็นขนาดนะคะ ความจุ RAM 16 GB ก็ได้ ส่วน ROM เนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ที่ 512 GB แล้วก็1 TB ด้วยกันค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ ก็คือในด้านของการใช้งานเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยเทียบเท่ากับเรือธงได้เลย ในราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่านะคะ เล่นเกมได้ลื่น แถมตัวนี้ยังมาด้วยกันกับตัวของ AI Super Cinema ด้วยนะคะ ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของอรรถรสในการดูหนังฟังเพลงของเพื่อนๆได้เลยในทีเดียวค่ะ การรองรับการเชื่อมต่อของรุ่นนี้นะคะ จะรองรับการใช้งาน 5G Wi-Fi 7 Bluetooth 6.0 รองรับการใช้งาน NFC ในตัวแล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Type C นะคะ ตัวกล้องหลังเนี่ยก็ให้กล้องมาถึง 3 ตัวด้วยกันค่ะ เป็นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ตัวนี้รองรับการซูม optical ได้ที่ 2.5 เท่านะคะ แล้วก็ตัวของกล้อง ultra wide ความละเอียด 32 ล้านพิกเซลค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้คือเขารองรับการถ่ายวิดีโอ 8K ได้นะคะ มี AI ในการปรับภาพมาให้ด้วย ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลด้วยกันค่ะ และสำหรับสายเล่นเกมนะคะ ต้องไม่พลาดกับในเรื่องของแบตเตอรี่ ที่ตัวนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาสูงถึง 5,300 มิลลิแอมป์เลย และยังคงรองรับการชาร์จไวได้ถึง 120 วัตต์ แถมยังรองรับการชาร์จไร้สายได้อีก 50 วัตต์ด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในตัวของ POCO F7 Ultra รุ่นนี้เนี่ยส่วนตัวเตยนะคะ มองว่าจะเหมาะกับเพื่อนๆที่เป็นสายเล่นเกม เล่นเกมหนักๆนะคะ ต้องการใช้สเปคเครื่องแบบสูงๆทำงานอย่างหลากหลายนะคะ เตยมองว่ารุ่นนี้เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆค่ะ ถัดมานะคะเป็นตัวของ OPPO Reno 13 5G ค่ะ ตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 17,999 บาทสำหรับในส่วนของ OPPO Reno เนี่ยก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่หลายๆ คนคุ้นเคยกันดีนะคะสำหรับในเรื่องของกล้องแล้วก็การถ่ายภาพ ที่ให้ในเรื่องของกล้องที่แบบชัดจัดเต็ม แถมการถ่ายภาพก็ยังมีการปรับแต่งมี AI Beauty ต่างๆทำให้สวยงามมากยิ่งขึ้น ถูกใจสำหรับคนที่เน้นการใช้งานในเรื่องของกล้อง การถ่ายภาพ การถ่ายเซลฟี่ แล้วก็การถ่าย portrait โดยเฉพาะค่ะ รวมทั้งนะคะในรุ่นนี้เนี่ยก็ยังเป็นรุ่นนะคะที่ให้องค์ประกอบอื่นๆ เข้ากับการใช้งานโดยภาพรวมหรือว่าการใช้งานทั่วไปได้ดีด้วย โดยที่สเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นะคะ ประกอบไปด้วยหน้าจอ AMOLED Pro ขนาด 6.59 นิ้วค่ะ มาด้วยกันกับความละเอียดและความคมชัดระดับ Full HD Plus ส่วนอัตรา refresh rate ก็ให้มาถึง 120 Hz เลยนะคะ รองรับการใช้งาน HDR ได้ค่ะ รวมทั้งความสว่างสูงสุดของหน้าจอเนี่ยก็ทำได้ถึง 1,200 nit เลยทีเดียว ส่วนชิปเซ็ตนะคะ ได้เป็นตัวของ MediaTek Dimensity 8200 มาในขนาดความจุแรม 12 กิก ROM มีให้เลือก 2 ขนาดก็คือ 256 กิก และ 512 กิกนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็คือจะเป็นในด้านของ AI นะคะในการปรับแต่งภาพแล้วก็แก้ไขภาพ พร้อมทั้งในรุ่นนี้ยังมีโหมดถ่ายภาพใต้น้ำมาให้เราได้ใช้งานกันด้วยค่ะ รองรับการเชื่อมต่อ 5G Wi-Fi 6 Bluetooth 5.4 มี NFC มาให้ในตัวพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Type C นะคะ แล้วก็ยังคงป้องกันน้ำและฝุ่นได้อยู่ที่ระดับ IP69 ด้วย ตัวของกล้องหลังนะคะ เขาจะมีมาให้ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน เป็นตัวของกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้อง mono นะคะ ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลมาให้ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยก็ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลค่ะ ตัวของกล้องหน้าเนี่ยเขาจะเป็นรูปแบบของ Ultra Sensitive ด้วยนะคะ ส่วนจุดเด่นในด้านของการถ่ายภาพก็อย่างที่บอกไปว่าเขามี AI ในการปรับแต่งภาพมาพร้อมกันกับ AI Beauty แถมยังถ่ายภาพใต้น้ำได้ด้วยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ตอบโจทย์สำหรับใครที่เป็นสายถ่ายภาพใต้น้ำด้วยค่ะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5,600 มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวได้อยู่ที่ 80 วัตต์ทำให้รุ่นนี้นะคะ ส่วนตัวของเตยเนี่ย เตยมองว่าตัวของ OPPO Reno 13 5G นะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่ให้ความครบเครื่องในการใช้งานฟังก์ชันพื้นฐานรวมทั้งในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็นสายถ่ายภาพอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่น่าพลาดเลยค่ะ แถมที่สำคัญนะคะ รอบนี้เนี่ยมาด้วยกันกับขนาดแบตนะคะที่ใหญ่ทำให้การใช้งานเนี่ยมันใช้งานได้มากกว่า 1 วันสำหรับการใช้งานไม่หนักมากหรือไม่ได้เล่นเกมนะคะ รวมทั้งการชาร์จไวก็ชาร์จไวได้ดีด้วยทำให้ไม่ต้องเสียเวลานานในการชาร์จ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของรุ่นนี้เลยค่ะ ส่วนตัวถัดมานะคะกับตัวของ Samsung Galaxy S24 FE นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 19,990 บาทสำหรับรุ่นขนาดความจุ 128 กิกค่ะ ส่วนตัวเตยนะ เตยมองว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับใครที่อยากได้โทรศัพท์มือถือนะคะ ที่มีดีไซน์เป็นรูปแบบของดีไซน์เรือธงนะคะ อย่าง S Series ใน Samsung Galaxy นะคะ แต่ว่านะคะงบประมาณมีจำกัดนะคะ อยากได้โทรศัพท์มือถือในราคาประหยัด 20,000 ไม่เกินนี้นะคะ แต่ว่าได้ฟังก์ชันการทำงานหลาย ๆ อย่างที่เทียบเข้ากับเรือธงได้ด้วยเนี่ย เตยก็มองว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าตัวของ Samsung Galaxy S24 FE นะคะเขาก็มาด้วยกันกับสเปคนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ ตัวของหน้าจอที่เป็นรูปแบบของ Dynamic AMOLED 2X นะคะ เหมือนกันกับรุ่น flagship เรือธงเลย โดยที่มาในขนาด 6.7 นิ้วค่ะ ความละเอียดและความคมชัดของหน้าจออยู่ที่ระดับ Full HD Plus นะคะ แล้วก็รองรับอัตรา refresh rate ที่ 120 Hz ในเรื่องของสีสันและการใช้งานหน้าจอเนี่ยก็เรียกได้ว่าสำหรับ Samsung เนี่ยแทบไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ให้สีสันที่สดใสตอบโจทย์การใช้งานหน้าจอได้อย่างหลากหลายนะคะ พร้อมทั้งนะคะยังมีในตัวของ Vision Booster นะคะของหน้าจอมาให้เราได้ใช้งานกัน รองรับการใช้งาน HDR10 Plus ได้ด้วยค่ะ ส่วนตัวชิปเซตในรุ่นนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยตัวชิปเซตนะคะ ที่เป็นตัวของ Exynos 2400e ค่ะ มาด้วยกันกับขนาดความจุแรม8 กิกนะคะ ส่วนขนาด ROM เนี่ยมีให้เลือก 2 ขนาดคือ 128 กิกและ 256 กิกค่ะ จุดเด่นก็คือตัวนี้เขายังคงรองรับการใช้งาน Galaxy AI นะคะ ที่มีความ friendly ใช้งานง่ายนะคะ ตอบโจทย์กับการใช้งานในภาษาไทยได้ดีด้วย แถมประสิทธิภาพในภาพรวมก็ยังถือว่าทำออกมาได้ดี เล่นเกมได้ลื่นไหลอยู่ค่ะสำหรับการเชื่อมต่อนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาด้วยกันกับการรองรับการใช้งาน 5G รองรับการใช้งาน Wi-Fi 6E แล้วก็ Bluetooth 5.3 ได้ มี NFC ในตัวแล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Type C นะคะ ส่วนตัวกล้องหลังเนี่ยเขามาด้วยกันกับกล้องหลัง 3 ตัวด้วยกันเลย เป็นตัวกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง telephoto ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้คือรองรับการถ่ายวิดีโอนะคะ 8K ได้ สามารถรองรับการซูม 30 เท่าได้นะคะ เป็นรูปแบบของ Digital Zoom นะคะ แล้วก็มีตัวของ AI ที่ช่วยในการถ่ายภาพด้วย ส่วนในตัวของกล้องหน้านั้นนะคะ จะให้ความละเอียดอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลค่ะ แบตเตอรี่ในรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,700 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวได้อยู่ที่ 25 วัตต์สำหรับส่วนตัวเตยนะคะ เตยมองว่ารุ่นนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่เป็น fanboy ของทาง Samsung อยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้ Samsung นะคะที่เป็นซีรีส์เรือธงในงบประหยัดก็จะตอบโจทย์ได้ดี แถมในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าครอบคลุมหลากหลายมากๆ พร้อมทั้งนะคะสำหรับใครที่อยากทดลองการใช้งาน AI นะคะที่มีความเสถียรรองรับการใช้ภาษาไทยได้เนี่ย เตยว่าจุดเริ่มต้นที่ดีของฝั่ง Android ก็จะเป็นตัวของ Samsung Galaxy S24 FE เนี่ยแหละค่ะ และตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ กับตัวของ Honor 200 Pro ซึ่งมาในราคา 19,990 บาท ก็ถือว่า 20,000 มีเงินทอนจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้ส่วนตัวเตยนะคะ จุดเด่นของเขาก็จะเป็นในเรื่องของการดีไซน์ที่ดีไซน์มีความลงตัวน่าใช้งานมากๆค่ะ พร้อมทั้งนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นจุดเด่นของทาง Honor อยู่แล้วเลย ก็คือในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพ ที่รุ่นนี้เนี่ยชูโรงในเรื่องของการใช้งานกล้องเป็นพิเศษเลย ไม่ว่าจะเป็นการให้นะคะสเปคของตัวกล้องที่ดีมาให้ พร้อมทั้งนะคะยังมีในส่วนของการใช้งาน AI Portrait มาให้สำหรับการใช้งานการถ่ายภาพบุคคลให้สวยงามมากยิ่งขึ้น มีการจัดแสงนะคะ แล้วก็มีการปรับโทนของภาพเนี่ยให้เหมาะกับการใช้งานนะคะ ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ก็เรียกได้ว่าในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยรุ่นนี้แทบจะไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ แถมยังมาด้วยกันกับชิปเซ็ตที่ดีแล้วมีคุณภาพสูงนะคะ ตอบโจทย์การเล่นเกมได้ด้วยสำหรับใครที่เป็นคอเกมอยากได้ความ balance นะคะ แบบที่มันมีสเปคที่สูงสำหรับการถ่ายภาพแล้วก็การเล่นเกมได้เนี่ย ตัวนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยค่ะ เพราะว่าตัวสเปคของเขานะคะ ประกอบไปด้วยตัวหน้าจอที่เป็นรูปแบบ AMOLED ค่ะ ให้สีสันที่สดใส มาในขนาด 6.78 นิ้วใหญ่สะใจเต็มตาในการใช้งาน ส่วนตัวของความละเอียดและความคมชัดก็ให้มาอยู่ที่ระดับ Full HD Plus นะคะ อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz แถมความสว่างสูงสุดของหน้าจอนะคะ ยังให้มาอยู่ที่ 4,000 nit ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานการถ่ายภาพกลางแจ้งได้ดีมากๆเลย ตัวชิปเซ็ตของรุ่นนี้จะได้เป็นตัวของ Snapdragon 8s Gen 3 นะคะ มาในขนาดความจุแรม 12 กิก ROM 512 กิก ตอบโจทย์การใช้งานยาวๆได้เลยค่ะ แถมจุดเด่นของเขาก็จะอยู่ที่ตัวของ AI Portrait ในการใช้งานการถ่ายภาพ แถมประสิทธิภาพจากชิปเซ็ตนะคะ ก็ทำให้สามารถเล่นเกมได้แบบลื่นๆ สามารถปรับตั้งค่าได้หลากหลายด้วย การรองรับการใช้งานสัญญาณต่างๆ ก็จะรองรับการใช้งาน 5G ได้ รองรับ Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.3 ได้นะคะ ตัวนี้มี NFC ในตัวแล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นรูปแบบ Type C ค่ะ ส่วนตัวกล้องนะคะ จะให้กล้องหลังมา 3 ตัวด้วยกันเป็นตัวของกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และมีกล้อง ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลมาให้นะคะ สามารถรองรับการซูมแบบ optical ได้ค่ะ แล้วก็รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K ได้ด้วย ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยก็ให้ความละเอียดและความคมชัดสูงถึง 50 ล้านพิกเซลมาให้ใช้งานกันเลยทีเดียว สายเซลฟี่เนี่ยก็ยังคงสามารถเซลฟี่ได้แบบคมชัดจัดเต็มเลย ส่วนในด้านของแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้จะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,200 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ 100 วัตต์ด้วยกันค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะแน่นอนอย่างที่เตยบอกไปว่าเป็นรุ่นนะคะที่เหมาะกับการใช้งานในเรื่องของการถ่ายภาพเป็นหลักอยู่แล้ว ใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะคะ ต้องการกล้องที่ครบหลาย ๆ ระยะเนี่ยตัวของ Honor 200 Pro ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ หรือว่าจะเป็นสายเล่นเกมนะคะ เตยมองว่าตัวสเปคของชิปเซ็ตที่ให้มาเนี่ยก็ตอบโจทย์การเล่นเกมได้ดีไม่น้อยเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการรวบรวมโทรศัพท์มือถือในงบ 20,000 บาท ที่น่าจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน Specphone ของเราด้วยค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย